เลยไปเลย
เออไหนๆก็ดีแรงละซีซั่นนี้ก่อนเรียดแมวเว้ย
เอาไปเอาดิกลัวที่ไหนแล้วครับ
เกาะเรียดเลยไหม
กลัวที่
เราทำคอนเทนต์ไหมว่าแพลตินัม1 to Glorious อ่ะ
แพลตินัม <laughs> ทูกอเลีย
เอ้ยเอาไปแพลตินัม to Glorious
เอ้ย
ปีแก๊กเหรอ
แก๊ก แก๊กเหรอไม่กลัวหรอก
เออเดี๋ยวแบบกูโดนลงปั๊บมึงก็กดชุบให้กูใช่ไหม
เออ กูรับสถานะให้มึงก็ได้ไม่ต้องกลัวก็ได้หรอก
เออ กูเกิดมาใหม่แล้วกูก็ตายอีกรอบนึง
<laughs> นี่ลุยเลยไปเลยตีมี่มี
โอเค
skin ด้วย
เออ เอ๊ะแลบลิ้นเหรอ
เออรับลิ้น
นี่ว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
เฟี้ยวมากเลย
เฟี้ยวมากโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน rune แบบเริ่มเปลี่ยนเนี่ย rune โง่ยิม
เออ
<laughs> rune โง่ยิม
กูว่าใช้รุ่นเหมือนกันนะเว้น
rune อะไรวะ
รุ่นเออเว้น
<laughs> ยึดแม่
เฮ้ยกูเปิดเอฟเฟกต์มองแล้วโอเคโอเค
นี่อ๋อท่านี้ <laughs> ทดสอบ
เฮ้ยแต่ภาพมันสวยขึ้นนะเว้ยเว้น
กูทดสอบ skill ขึ้นใช่ใช่ใช่มันดูเป็นการ์ตูนมากขึ้น
ใช่ใช่เฮ้ยเอาดิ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 
เฮ้ยนี่กูมาแล้วไอ้เฮียมัน flicker
เฮ้ยทำอะไรของมึงเนี่ยโอ้เช้าว่ะ
มัน flicker
โถ่เอ้ยอีดักคูเอ้ย
แรคคูนตรงไหน
สมกับเป็นไอโดเรมอนจริงเลย
กูดูเลมอนด้วยไม่ได้แรคคูน
เอาของพิเศษออกมาสิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูเกือบโดนฉุดแล้วเว้ย
กูไปละไอ้เหี้ย เออยิงก็ไม่โดนเองหาย
เฮ้ยโอ้โห ระดับจังหวัดเยอะมาก
แล้วจังหวัดก็เป็นได้แค่ชื่อสินะ
ไอ้เว้นมาช่วยกูก่อน
ไม่ช่วยใครช่วยมึง
เออเฮ้ยมันดึงไม่โดนหรอเว้น
เดี๋ยวกูกำลังไปเพื่อนแป๊บนึง
เยอะเต็มไปหมดเลย
อะไรวะทีมเราแจกเอาไอ้บวกดิยิมบวกดิบวกดิยิมบวกดิบวกดินี่เอากลัวแล้วเนี่ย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 อ่ะถอยดิเอ้ยถอย
โอ้ ไอ้บวกเหี้ยแล้วมึงอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เว้นสามตัวเว้นสามตัวเฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้ยิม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 
สวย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 
เอ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงอุ้ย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 เกือบตายเกือบตายตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เออ ตายครับตายพ่อมึงดิเหี้ยเลือดเต็มเลยสัตว์ไปเร็ว
ไอ้หมูมันบังอ่ะ มันบังไอ้เหี้ยมันบังไม่เมื่อกี้มันบังไง โอเคเอาอยู่เอาอยู่
กูกลับบ้านแล้ว เมื่อกี้ไม่โดนกูไปโดน
เมื่อกี้ไม่มันบังไงมันบังเฮ้ยมึงดูสติ๊กเกอร์อยู่ดิ
อ๋อ ไหนวะ
กูเซ็งเลย
โอ้กระจอกวะเฮีย กูมีเนี่ย
เฮ้ย
กูมีคุณป้า100 ปีได้ไหมเนี่ย
ไม่เกิดมาอะไรปี ไอ้มึงด่าพระเจ้าได้ไงวะนี่มันเป็นแอดมินเลยนะเว้ย
โอ้แอดมินเหรอโอ้กระจอกเจอ GM กูเข้าไปก็ตายแล้วเฮีย
อ๋อเจอพลังของพระเอกเข้าไป
ไม่โดนดิโง่ไม่โดนดิโง่เอาเลยยิมเอาเลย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 เออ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 
โอ้ เออเอามันดิเอามันดิเออ เว้นถอยก่อนไอ้เว้นถอยก่อน
ช่วยด้วย
เอ้ยเราต้องหันกันไปสวนไง ต้องถอยกลับมาสวนไง
เออสวยสวยเฮ้ยสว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 ย
เฮ้ย นี่แฟนขังระดับพระเจ้าเหรอเฮ้ย
สวยสวยสวยเอาอีกตัวเอาอีกตัวเอาอีกตัว
สวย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 
แล้วทำไมกูไม่ได้ exit วะทำไมอ่ะอ้าว
ว่ากูตายวะ
มึงตายแล้ว
กูตายแล้ว
กูยังไม่เวล4เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูตายวะเนี่ย
เมื่อกี้ถ้ากูเวล4 เมื่อกี้พวกมันไม่รอดหรอก
อ๋อใช่ไหม
ใช่
ได้เลยตอนนี้มึงเวล4ยัง
อย่าง
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวมึงไปเอาคลิปกูตัวหนึ่งน่าจะเวล4พอดี
อะไร เนี่ยเอาฆ่ามันอีกสักตัวก็ได้แล้วเนี่ยไปเลย
เฮ้ยมึงเห็นคิวแรกวะนี่คือคิวของกูเลยนะเว้ย
จริงเหรอทำไมกูไม่ได้ assist วะ
เออ มึงตายก่อนไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้
เออ
เฮ้ยระวังแก๊กระวังแก๊กดึงระวังแก๊กดึง
กูรู้
ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรไม่กัดไม
ไอ้เว้น เฮ้ยมึงอย่าไปมันถอดเลือด่ดิ
กระทบกระทานไม่กระทบกระทาน
ผมไม่กระทบกระทานไง
ไม่กระตกกระตาน
อะไรนะไม่กระทบกระทะ
เออไม่เออ
เอา
ชิบหายยิมกูเปิดให้แล้วเพื่อน
สวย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 เฮ้ย
ไปเลยไปเลยยิมกูเปิดให้แล้วเพื่อนสวยสวย
สวยจะจัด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 
เป็นไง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 
สวยจะจัดเลยสวยจะจัดเลย
สวย
เฮ้ยสวยจะจัดเลยว่ะ เฮ้ย
มันเป็นไงมันคือแผน
ไม่ตายเหรอเว้ยเอ้ยไม่ตายด้วยเหรอ
ไม่ตายกดฮิวทันกดฮิวทัน
เฮ้ย
คือแผนมันคือแผนเมื่อกี้กูกะให้มันดึงเข้าไปไงหายแล้วกู
เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นวะ สุดท้ายอยู่ดีก็ตายนั่นแหละ สุดท้ายก็ตายอยู่ดีแหละ
ไม่เย้
ตาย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 แค่นี้ตาย
ป้อมไม่เห็นแตกเลย
กูเล่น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 
อ้าว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิง
กูตายกูตายเอ้ย ไอ้จังหวะนี้แหละ
อย่ายิงนกนะมึงโอ้
ไอ้สัตว์เอ้ยนกเต็มเลย
โอ้ ผิดหวังจริงๆ
ไม่เมื่อกี้มันนกมันบังไงกันกระสุนมันนี่ใช่แหละไปโดนนกแทน
ผิดหวังจริงๆ
อี แม่งกูว่าไม่ได้เล่นนานอ่ะฝีมือกูตกอ่ะ
เฮ้ยนี่อ้าวดึงเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 กูคืนชีพกูคืนชีพ
ยิ้มยิ้มเอาต่อเอายิ้มเอาต่อเอาต่อยิ้ม
กูเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่
เอากูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วอ้า
เฮ้ย แรงมากแรงมาก
กูตายแล้วเนี่ย
พลังอะไรกัน
ป่าไม่มาช่วยเลยเลยป่าแม่งไปแต่บนเอา
พลังมันเยอะจังแบบ มันเอา มันแบบ power มันเยอะจังแบบเป็น
มึงตอนไปเลยโดนมันอะไม่โดน
เฮ้ยมันโง่มันโง่มันเอ๋อมันเอ๋อ
ยิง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 
รู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ยิงโดนมันอะ ตุ
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
กูไม่น่าโดนนะเมื่อกี้
มันโดนเมื่อกี้ เดี๋ยวได้มันทำเป็นล้อหลอกอ่ะ
มาแล้ว
กระสุนเดี๋ยวกูต้องใช้แบบอันนี้เราเอาเว้น
อะไรอะ
ถ้าไม่ตาย
An enemy has been defeated.
โอ้ เอ้ยเฮ้ยอุ้ยแปลว่าเป็นเมื่อกี้
เฮ้ย แต่มันเคลียร์คลิปโคตรเร็วเลยว่ะ
แปลว่าอะไรวะ
เอาเอ้ยมันดึงกูไปตอนไหนเนี่ยมันดึงกูไปตอนไหนเนี่ยเอ้า
เอา ไอ้เว้นโยนไอ้เชี่ยมันโยนอ่ะ
ดึงกูไปตอนไหนกูซื้อของอยู่
เอาวัวโถเอ้ย
มันรู้ได้ไงว่ากูอยู่ในนั้นนะ
สมกับเป็นไอโอเว่นจริงเลย เฮ้ย อ้าว เจ็บนะ
ใครตีกันอยู่หน้าเบิร์มันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยป่าเราเพชร ไหม
กูต้องใช้ วิโอ้โหเฉียวเฉียวเฉียว
กูกำลังไปแป๊บนึง
เฮ้ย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  เว้นใจเว้น เดี๋ยวกูใช้
กูมาแล้ว
ไม่โดนวะ เจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยตายหน้าตายหน้าไอ้ยิ้มไอ้ยิ้มไอ้ยิ้มเอ้ากูโดน
เฮ้ย เออ ไอ้เหี้ยมันไม่ตายวะเฮ้ยสวยสวยสวย
อ๋อมันตายแล้ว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 
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
โอ้ยเชียเอ้ยสตันมันไม่ทัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กูชนะมันเว้นกูชนะมันเว้น
ได้อยู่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 
ได้อยู่ใช่ได้อยู่ใช่โอเค
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กูฆ่าแก๊กได้อยู่ฆ่าแก๊กได้อยู่อ่า
เออเมื่อกี้กูชนะไง ทำไมเพื่อนเรามันให้วะ
ทำไมกูมาเดินเองไงอายิมอายิมปิง
เฮ้ยไปช่วยนาคอสก่อน ไปเป็นนาคอสเราแตก
ปิงปิงปิง
สปา
เฮ้ย ว้าวชัดดาว
ไอ้บัตรฟักเกอร์ เว้นเอาดิเว้น
ยิ้มยิ้มยิ้มกูปิงกูปิงยิ้มกูปิงทำไมยิ้ม
ไปถอยก่อนถอยก่อนต่อก่อน
กูปิงทันทัน
เอาไอ้เว้นเอ้ยอ๋อมันเป็นแผน เป็นแผนเหรอ
แผนเชียอะไรล่ะไอ้สัตว์
ไอ้เว้นเอ้ยมึงมาปิงอะไรตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นเกือบตายเลย
อยู่ดีปิงก็ขึ้นปิงมันขึ้นเมื่อกี้
ไม่กูตายว่ะเว้น
อ้าว เมื่อกี้ปิงมันขึ้น1,000 เลยอะปิงขึ้น
เป็นเด็กกูได้ไงวะ เฮ้ยลิงกูเอาเรื่องอยู่เฮ้ยไหนกูโหดจะจัดเฮ้ย skill อ่ะ
เม
เฮ้ย
ดกูโคตรเท่
เน็ตกูโหดจะจัดอ่ะเว้นเน็ตกูโหดจะจัดเลย
เมดกูโคตรเท่ ถึงกูจะปิงไปไหนก็
มึงอ้างว่าแบบปิงเกียนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยปิง1,000เมื่อกี้
หนึ่งเลยเหรอวะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเราต้องรีบจบแล้วอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยลิง อ่า
ปิงกูขึ้น
ลิงกูแตกไปแล้ว
ไม่
ทำไมมันไม่ใช่พอเรามองคุณพองสัตว์วะลิงเอ้ย
เฮ้ย เอาต่อเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่ากูล็อกเอาเปล่า
เฮ้ยเว้นโอ้โหมึงเปลี่ยนตัวแล้วมึงเก่งขึ้นวะเนี่ย
เออแล้วกูซื้อมาตั้งกี่พันวะ10,000
18,000 18,000 18,000ไอ้โหไอ้ตะกูยิงแรงมากเลยวะ
เฮ้ยมึงเอาไงมาด้วงเอาไงมาด้วง
สวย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  กูซุ่มอุ้ย
อุ้ยกูฆ่าได้กูฆ่าได้
เมื่อกี้ กูเป็นแบบว่า
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ดีก็จะชนะ
เมื่อกี้กูสนับสนุนจากระยะไกลไง นี่คืองานของ sniper กูเคยบอกไหม
ไอ้วุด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 
มันมืด
มันจะดึงมันจะดึงเอ้ย
มันจุกเก่งว่ะเฮ้ยมันจุกเก่งว่ะเฮ้ย
สู้เราไม่ได้หรอก
เฮ้ยกูพร้อมแล้วคือใครเข้าระยะกูยิงอ่ะ
เดี๋ยวเลย เอาไงเอา <laughs> อะไรของมึง
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาเคลียร์คีปไอ้เหี้ย
ตอนกูตอบให้ไอ้ถังกันเลย อุ้ยเจ็บมากเจ็บมาก แต่เพื่อนเราเอา dark ว่ะเว้น
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ
เออโหลิงกูตี solo dark ว่ะ
นาคอนเราตายแล้ว สรุปใครป่าวะ เฮ้ยมันดึงดึงวึดดึงวึดไอ้โง่ไอ้โง่ สวยสวย ไอ้ยิมที่หลุดเปล่า เฮ้ยไอ้เหี้ยยิม อ้าว เออมันล่อกูอะไม่เป็นไรเพื่อนกูกลับมาแล้ว
โอเค เฮ้ยกูยิง แรงมาก
เอาวืดไม่เป็นไรโดนอยู่ดีโง่ อ้าว
นี่ไง
อ้าแตก
เฮ้ยกูยิงแรงมากเลยกูยิงแรงมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำได้กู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 ทำได้ยิ้มกูทำได้กูทำได้ว้าว
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ว้าวตีมี่มันโหดจริง
เฮ้ยกู quad kill อ่ะเว้น
ๆอ๋อ บอดโง่ไม่เข้าไปวะ
เฮ้ยต้องเอาแล้วแล้ว
อ้าเหี้ยแตก ไม่
เฮ้ยแม่งกูโหดมากเลยว่ะ sniper กูอะ
เฮ้ยเอาดิเอายาวๆเอายาวๆมึงยิงดิไอ้เหี้ยยิงมึงยิงดิ
สมกับเป็น sniper มือหนึ่งของโลกจริงเลย ไอ้ควายเอาบนก่อนไอ้โง่ไอ้เหี้ยมันเฮ้ย
ไม่เอาเอาชนะเลย
mega kill เลย
ฮะจริงเหรอ
เออไม่ได้ mega kill เฮ้ยโอ้กูหล่อเท่เฮ้ยกูหล่อเท่
เฮ้ย สวย
เฮ้ยกูเกมแรกเปิดมาก็ mega kill เลยเหรอวะ
สวยเฮ้ยเกมแรกเกิดมาก็เกือบแพ้แล้ว
เฮ้ยเกมแรกก็ mega kill เลยเหรอวะ โอ้เลิกงามยามดีจริงๆเลย
ไปเลย เย่ ได้รับชัยชนะ
เฮ้ย
The spirits
เฮ้ย
mega kill เฮ้ยเกมแรกเฮ้ย
of my ancestors guide me.
เฮ้ย ชื่อระดับจังหวัดไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
เฮ้ยบอกแล้วมันแน่แล้ว
ไม่ใช่จังหวัดดิอำเภอเฮียพูดผิด